เปิดตัวโซนใหม่นะฮะ Live Aquarium นะฮะโอ้โหซีฟู้ดแบบสดๆปลาทูน่า bluefin นะฮะตัวเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวเขาจะมีโชว์แล่สดให้ดูนะฮะนี่ตัวใหญ่มากของเข้าบ้านคือมาที่นี่คือสินค้าคือเขามีให้ครบบอกเลยว่าของที่นี่ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกนะฮะยิ่งคุ้มนะฮะแล้วเขาปรับโฉมใหม่นะเดินเลือกซื้อกันโคตรเพลินฮะหนึ่งแถมหนึ่งจัดไป นี่แล้วโซนใหม่นะบอกเลยว่าอาหารญี่ปุ่นแบบสดๆซาซิมิซูชินี่เพียบนะอาหารญี่ปุ่น ซี พี อูโอริกินะฮะต้องมาโดนครับผมปลาทูน่า bluefin นะฮะตัวเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวจะมีโชว์แล่สดให้ดูนะฮะนี่ตัวใหญ่มาก แล่โดยเชฟมืออาชีพนะฮะการแล่ปลาทูน่า bluefin ฮะเห็นกันแบบสดๆนะฮะแต่ละโซนแต่ละบูธนี่กว้างใหญ่มากและของให้เลือกเยอะมากครับนี่เดี๋ยวพาไปดูโซน Live Aquarium นะกุ้งก้ามกราม หอยตลับ หอยหวานก็มีปลานิลกุ้งล็อบสเตอร์นะฮะปูยักษ์ king crab ของสดของใหม่เขามีทุกวันนะฮะปูทะเลยกลังแบบนี้ฮะราคาพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครใส่เนื้อต้องมาจัดนะฮะนี่เขามีให้เลือกเยอะมากและราคาบอกเลยว่าโคตรดีชอบเนื้อแบบไหนจัดกันได้เลยสวรรค์ของคนรักชีสนะฮะบอกเลยว่าห้ามพลาด ชีสบอลแบบนี้ก็มีฮะไก่อบนี่เขาอบสดใหม่นะทุกวันแบบนี้เลยไปหาซื้อผักผลไม้ต่อฮะส้ม โซนเบเกอรี่ก็มีนะหนึ่งแถมหนึ่งก็ต้องจัดครับผมของฮิตติดกระแสนี่บอกเลยว่าที่นี่เขาไวจริงๆนี่ไอศครีม soft serve นะฮะแปดบาท ถูกใจพ่อค้าแม่ค้านะฮะยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มนะฮะมีทั้งสินค้าลดราคาสินค้าหนึ่งแถมหนึ่งฮะช็อปเรียบร้อยหมดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทมาได้เลยที่แม็คโคร ระยองฮะคุ้มจริง